สวัสดีค่ะ อ้ำนะคะจาก channel Sitang นะคะ ก็เป็นกันอยู่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากนะคะ ก็จะมาบอกว่าที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานคือ ช่วงนี้ไม่ว่างเลยค่ะ ตอนเปิดเทอมนะคะ ก็คือวันที่ 29 ตุลาคมนี้ก็จะเปิดเทอมโรงเรียนธิดาแม่พระของอ้ำ อ้ำก็จะถ่ายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จะไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายในห้องมันจะมืด สังเกตทุกคลิปไหมคะ คลิปอื่นก็มืดมืดมืดนะคะทำให้คนดูและทุกคนชาว channel อาจจะไม่ชอบนะคะ ก็จะมาถ่ายที่สว่างๆแบบนี้นะคะ ที่สว่างๆที่ว่าก็คือจะมีแสงแดดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเค ก็จะมาบอกแค่นี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เหนื่อยมากไม่รู้จะลงอะไรนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ อ๋อ มีสไลม์สูตรใหม่แล้วนะคะ นี่ สวยมากเลยนะ เป็นสไลม์สูตร อะไรนะ อ๋อ ซูโม่ยุปปี้นะคะ เป็นสไลม์สูตรซูโม่ยุปปี้ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือคลิปไหนนี่แหละค่ะ ถ้าว่างก็จะมาสอนทำนะคะ ถ้าไม่ว่างก็จะพูดไปเรื่องอื่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ่อยมากค่ะ เดี๋ยววันนู้นวันนี้กันนั้นก็จะไปกระบี่อ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ใครที่กินเจนะคะ ต้อนรับวันใหม่กินเจเทศกาลกินเจนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะจ๊ะ